โอ้โหเหี้ยแม่งไม่สม่ำเสมอเหี้ยเลยเฮ้ยอยากเล่น carry นั่นกูโดนแย่ง carry กูเล่นเวทนะกูเล่น
โอ้
mage กูเล่น mage นะกูเล่น mage
ได้เลย
ฟรีป่าได้โปรดอายุ
อิกริสกับจุน
มา เอ
มา
อ
เฮ้ยมันเนดาเกะนี่เป็นใครได้บ้างวะเนี่ย
เป็นใครนี่คือไงวะ
เราจะเป็นอันนี้เว้ยเราจะอยู่ในโลกของนินจาเว้ย
เดี๋ยวนะกูต้องเล่นสายไหนอ่ะ
เมดไงเมดเมดเมด
ใช่ใช่แต่แบบอุ้ย
อ้าว
ยังไม่ทันเซ็ตของเลยเสนอ แล้วรอบนี้คือนี่เลยนะฮะ
อะไรครับ
เจอเขาเรียกว่านะ เจอไอ้เหี้ยเนี่ย ทามาโมโนเมะตรงกลางโดนกดเลนแน่นอนไม่ต้องคิดอะไรงั้นพี่มาฟ้ามามามา
เพื่อนกูเอาว่ะ
กูจะตบให้เป็น รอบนี้กูจะตบให้เป็นเด็กเลยแต่
ไอตัวบนนี่ไม่รู้งานเลยนะ
โอ้ยแต่ทีมเรานี่ดีนะ line up โอเคอยู่นะ แต่แบบกลัวแบบจะเก่งก็คือท้ายเกมอะดูดิแต่ละตัว
เชื่อกู เดี๋ยวไม่มีคลิปลง
เอ้ยไม่เกี่ยว โอ้ยมึงดู skin ดิโคตรสวยหลอดทำมาโมไอ้เหี้ยอยากตาย
เติมดิ
โอ้โหมันปล่อย skill หนึ่งเป็นหมาจิ้งจอกวิ่งออกมาสี่ทางไอ้พี่โคตรเท่ไอ้เหี้ยโอ้โดนอีกแล้ว
เอาเอาเอาข้างล่างโดนที่อะไรล่ะ
อุ้ยทำไมข้างล่างซับจะตาย อ๋อ
เอ็นมะ
ใช่เอ็มไอโอ้ยเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย
ที่ว่าฮิโยริโบฉัน
เพื่อน โอ้โหกูพยายามจะช่วยมึงแล้ว
ไอพี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อนไม่เอา
ไม่รอด
ไม่รอด
เรียบร้อย สัตว์
โอ้ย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 
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
อย่าทำฉัน อย่าทำฉันโอ้ยโดนอีกแล้ว
เอ้ยมันรู้ดีจังวะ
มึงขึ้นสัญลักษณ์ขึ้นหัวไอ้เหี้ยอุ้ย
ไม่มี
ที่ทาวาโมแม่งทาวาโมแม่งกดเลนเก่งนะไอ้สัส
แต่จะขึ้นหัวที่อะไรต้องกูต้องมีติก่อน
เอามึงไม่ใช้หรอ
ไม่ใช้เวลห้าเนี่ยใช้ไงวะ
อ๋อคุณโดนกดรัวๆเลยสัส โอ้โหจะตาย
โอ้โหไม่มีใครมาเลยไอ้เหี้ยจบแล้ว
ให้กูลงไหม
มามาลงมา
กูมีสเปลแต่แบบ โอ้ไม่ต้องแล้ว
เพื่อน
หรือต้อง แต่เพื่อนก็จะได้แล้วนะ ทามาโมได้โปรดปล่อยป้อมฉันไปโอ้อย่ายิงป้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแก๊งกลางหน่อยพี่มาน้ำหมดละ
แล้ว
อะไรอะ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  มานาหมดไหมเนี่ยหรอมานาหมดไหมเนี่ยหรอเราอะ <laughs> มานาหมดแน่ เอาไง เอาไง
เอาดิ
ถอยอะเขารู้เขารู้ฟี่เขาถอย
ควยควยเถอะควยเถอะ
เอ้ยเฮียเขารู้ จังหวะนี้เขาต้องรีบฝ่า เฮียเขามาแล้วลงล่างเดี๋ยว
สวย
อุ้ยสวย
แต่คนที่ได้คิวมันเป็นกูสิวะ
<laughs>
เอาเอาเอาแตก
อ้าวสวยดิ อะไรอะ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 อะไร
นี่ไง นี่ไงนี่ไงทำไมไม่ได้คิววะกูกดแทงหมดแล้วนะ
ตาย <laughs>
ไอ้เหี้ยบนแม่งโดนกระจาย
ช่างแม่ง
โอ้ฉันเข้าใจความรู้สึกนายนะ
<laughs> เพราะกูโดนมาก่อน <laughs> โอ้ยเหี้ย
เพราะกูโดนมาก่อน
กูโดนกดไหมหยุด
พร้อมยัง
โอ้ยเหี้ยจะตายแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมอะไรอ่ะจะเข้าเหรอ
พร้อมอย่างนี้ไงพร้อมอย่างนี้ไง
เฮ้ย เฮ้ยได้ได้พี่ พี่ไอ้พี่
ไม่ได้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 
ไอ้พี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เฮ้ยเอ้ยไอ้ยุบตีปั๊บ กูช่วย
ไอ้สนสนใจเปล่า
ว้าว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 
สวัสดีครับ
น่ารู้งาน ผักออกหมดเลยสัตว์
กระเด็นกันหมด
เขาตีปลาหมึกปะวะ
น่าจะดี เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
มึงตีปลาหมึก อุ้ยเหี้ยอีตันมาวะต้องได้แล้วต้องเข้าแล้วตอนนี้ เฮ้ยไอ้เคยูบินผ่านประตูกูบินไวด้วยวะเอ้ย
นี่ไง เอาไหมเอาเอาไหม
ตาย ไปไหนนะไปไหนอะ ไหนอะไหนอะ เว้ยหนีทำไมอะ
ขอเลือกขอเลือกก่อนขอเลือกก่อน
อุ้ยเกิดโดนยิง
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยทำมาโมแรงมากไอ้สัตว์ แรงไม่มีวันมันยาวมันยังเหี้ยงั้นเลย
ทีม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 
ตาย ไป อุ้ยฟี่ฟี่อีตันลงอีตันลงเพื่อนระวัง อีตันโมเมนลงอีตันโมเมนลง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อมยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้ยื้อไว้ได้ป้อมได้ป้อม โอเค ลงช่วยล่าง
ใครก็ได้
กูมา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 
คุยไม่ไปแล้ว
เข้าเลย
ก็ไม่ได้เฮีย
มันอยู่ไหนวะ
นี่ไง
ไอ้วิ่งวิ่งผ่านประตูกูไปนี่ เยสเคปลาหมึกวะ
เอาเดี๋ยว
เยสไอ้ฟี่เดี๋ยวมึงตายเลย
ไม่เป็นไรเรามีฮิวเรามีฮิวโถ
ไอ้เหี้ยโอ้โหดูดเลือดแรงจังวะ เหี้ยโอ้โห เอาธงมาถือธงด้วย
ให้คนเลือดน้อยถือด้วย
เออกลับบ้านไง
เปล่าประโยชน์
โอ้ ย
อย่าเพิ่งรีบบวกนะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก เติมเลือดแป๊บ จริงๆดันล่างได้นะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
กูมาละเลนกลาง อุ้ยสวย
แม่งเอ้ย
อุ้ยไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนกูมา
นี่ไงสัตว์
อุ้ยกูตายก่อน ฝากที่เหลือด้วย
โอ้ยระเบิดอย่างเท่
ไอ้เหี้ยกูตายก่อนโอ้เสียดายไม่เป็นไร ยิงเพลินไปเลย
เหี้ยนึกว่าไบเกิลเบย์มาเองไอ้สัตว์
โอ้สวยไม่ขึ้นเพ
เหี้ย สัตว์มันจะระเบิดเหี้ยอะไรกันนักหนา
ไม่เกี่ยว
ไมเคิลเบย์เขากำกับเกมนี้อู้
โอ้ กูถามจริงเกมยังได้มีพุ่งไว้ทำไมวะเนี่ย เย้ย
ไม่กลับบ้านเหรอเย็ดแม่
เอ้ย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 เอาว่ะไปแล้ว เฮ้ยอายุอะไรของมึงเนี่ย
กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไร โอ้ยช่วยด้วย
เอาดิสวน
มาดิมาดิ
อุ้ยแรงอายุอุ้ยแรงอยู่นะมึงแรงอยู่นะมึงแรงอยู่
มาดิ มาดิ มาดิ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 
เอ้ ย
เฮ้ยได้ลงได้ลงคลิปแล้วได้ลงคลิปแล้ว ไอ้ได้ลงคลิปแล้ว
เอาไหนเล่นกลางไหมหรือเล่นไหน เลือกเลย
เอาเฮียเนี่ย กูบอกแล้วว่าอย่ากลับบ้าน
เชี่ยยุบแม่งไอ้เชี่ยยุบ เชี่ยยุบแม่งแรงมากไอ้สัตว์
อืมอืมกูบอกแล้ว โอ้ย
ไอ้ยุบ กูกันมึงเองกูกันมึงเองกูกันมึงเองเพื่อนกูก็กูตายไอ้เหี้ย ไอ้วิ่ง วิ่ง
เฮ้ย
วิ่งให้ไวไอ้เหี้ย
เขาเขาล้างแค้นกูไอ้สัตว์ กูดูล้างแค้น
อุ้ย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 ไปกลางไปกลางไปกลาง
เฮ้ยมาดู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 
ไอ้ฟี่กูไปคนเดียวไอ้ยุบ
สวัสดีครับ อุ้ย
ไม่ดีแล้วเพื่อนต้องถอยก่อนวะ ว้า ถอยกันหมดเลยอะไรของพวกมึงเนี่ย
เอ้ยรอเลยเฮีย
ไม่ไปไปไปของข้ามาถอยกันหมดเลย เข้ามา เฮ้ยยุบโดน
โย่
ไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลย ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยเต็มหน้าเลย
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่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 โอ้
โอ้มึงไปเชี่ยมึงรัดกู
ยโอ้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 ยลาก่อน
เฮ้ยกูลาก่อน ไอ้เหี้ยยูไอ้สัสเลย ว่าไงสหาย
เพื่อนกันตลอดไป หิวแดกข้าว
ไอ้เหี้ยห้าวแดก
ตีน
เหี้ยกูไม่ได้แดกตีหรอกกูแดกกระสุนป้อมไอ้เหี้ยตาย
แดกปอม
เว้ย
เฮ้ยช็อตเด็ด
ไม่ยิง ไม่ยิงคนอื่น
เหี้ยช็อตเด็ดบิ๊กกี้เลยไหวเอ้ายอมเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเอาชนะเลยสงสัยเพราะกูตายเขาเลยชนะ
ถือว่า success ว่ะ
คือ
คลิป
อ๋อโอเค
อุ้ยเข้าห้องแรงแล้ว
ของมึงเหรอ
เออ คือตาต่อไปอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูกลายกูกลายเป็น elite แล้ววะไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
เออทำไมวะไอ้เหี้ยยุบ
ใช่เหรอ
เอ็ม วี พี โอ้โคตรเหี้ยเลย
บอกแล้วน้องๆ